โลกใบนี้ของเรานั้นร้อน สภาพอากาศสุดขั้วที่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในโลกใบนี้ได้อย่างไร มีคลื่นความร้อนนะครับ น้ำท่วมฉับพลัน ไฟป่าที่รุนแรง เหล่านี้คือผลกระทบที่คนเราจะต้องเผชิญกันในปีนี้ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกใบนี้ของเรานะครับ และก็สิ่งที่ถูกปลดปล่อยจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์หรือเชื้อเพลิงฟอสซิล แล้วนำไปเก็บความร้อนเอาไว้ในชั้นบรรยากาศตั้งแต่สมัยในยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ เป็นผลให้อุณหภูมิของโลกนั้นสูงขึ้นโดยเฉลี่ยถึง หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียสเลยทีเดียว โดยความร้อนที่ได้สะสมเหล่านี้เป็นผลทำให้เกิดสภาพอากาศที่สุดขั้วที่เราได้เห็นมาในปีนี้ด้วยนะครับ และถ้าหากเราไม่ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้นะครับ วงจรวิกฤตเหล่านี้ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุ สี่ ประการในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เกิดสภาพอากาศที่สุดขั้วที่ใช้คำนี้ก็เพราะว่าเป็นคำที่แปลจากรายงานภาษาอังกฤษมาก็คือ extreme weather สภาพอากาศที่สุดขั้วนั่นเอง มันเกิดได้อย่างไรในข้อที่หนึ่งนี้ ยิ่งร้อนก็ยิ่งเกิดคลื่นความร้อนนานกว่าเดิม ถ้าหากอยากจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของค่าเฉลี่ยอุณหภูมิเพียงเล็กน้อย สามารถส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ก็ให้เรา ลองนึกส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ก็ให้เรา ลองนึกภาพถึงกราฟเส้นโค้งที่มีสภาวะที่ร้อนและก็เย็นสุดขั้วอยู่ทางสองฝั่ง ส่วนตรงกลางก็เป็นระดับอุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของส่วนกึ่งกลางเพียงเล็กน้อยนั้นทำให้เส้นโค้งนั้นไปแตะอยู่ที่บริเวณที่เป็นสุดขั้วมากขึ้น ดังนั้นนะครับ คลื่นความร้อนที่บางประเทศอาจจะเจอแบบสุดขั้วจึงเกิดขึ้นได้บ่อยและก็นานบ่อยครั้งขึ้นนานขึ้น สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ ได้ให้ข้อมูลว่า สหราชอาณาจักรได้เผชิญกับคลื่นความร้อนที่ยาวนานถึงสองเท่าในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานี้ แต่กลับกันนั้นทางฝั่งตะวันตกของแคนาดาและสหรัฐต้องเจอกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงเป็นประวัติการณ์เป็นเพราะว่าโดมความร้อน Heat Dome ซึ่งเป็นปรากฏการณ์โดมความร้อนนะครับ ในบริเวณที่มีความกดอากาศสูง มีมวลอากาศร้อนได้ถูกกดลงแล้วก็กักไว้อยู่กับที่นะครับ ส่งผลให้อุณหภูมิทั้งทวีปนั้นสูงขึ้น ที่เมืองลิตตันทางฝั่งตะวันตกของประเทศแคนาดา มีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมินี้มันมากกว่าสถิติเดิมเกือบ ห้า องศาเซลเซียส ซึ่งก็มีกลุ่มเครือข่ายความร่วมมือในด้านสภาพภูมิอากาศนานาชาติ หรือที่เรียกกันว่า World Weather Attribution เขาได้บอกว่าคลื่นความร้อนที่รุนแรงแบบนี้แทบจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับ หากไม่ใช่เพราะครับหากไม่ใช่เพราะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น และก็ยังมีทฤษฎีหนึ่งที่ ได้พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ามันเกิดจากการที่มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นในแถบอาร์กติกทำให้กระแส ลมกรดที่ภาษาอังกฤษนั้นเรียกว่า Jet Stream หรือแถบกระแสลมแรงที่เคลื่อนที่ได้ในเขตโทรโพพอส เขตโทรโพพอสนั้นก็เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างชั้นโทรโพสเฟียร์กับชั้นสตราโตสเฟียร์นั่นเอง ซึ่งกระแสลมนี้มีการเคลื่อนตัวที่ช้าลง มันจึงทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดโดมความร้อนมากขึ้นนั่นเอง แต่ในขณะนี้ใน ฤดูร้อนนี้ไม่ใช่ทวีปอเมริกาเหนือเท่านั้นที่ได้เจอปรากฏการณ์นี้นะครับ ทางประเทศรัสเซียไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็ทวีปแอนตาร์กติกาก็ยังเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ในข้อที่สอง ภาวะแล้งที่หนักกว่าเดิม ดังนั้นถ้าจะอธิบายว่าพอมีคลื่นความร้อนที่หนักและนานกว่าเดิม ก็จะมีภาวะแล้งก็อาจจะรุนแรงกว่าเดิม เมื่อฝนตกระหว่างมีคลื่นความร้อนน้อยลงนะฮะ ความชื้นบนพื้นดินและแหล่งน้ำก็แห้งเหือดเร็วขึ้น และพอเป็นเช่นนี้พื้นดินก็ร้อนเร็วขึ้น ทำให้อากาศร้อนหนักขึ้นไปอีก และเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ก็นำไปสู่สภาวะขาดแคลนน้ำที่เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตและทำการเกษตร หลังจากเจอคลื่นความร้อนในหน้าร้อนเมื่อถึงกลางเดือนกรกฎาคม ที่มีพื้นที่ถึงหนึ่งในสี่ของสหรัฐที่ต้องเผชิญกับภาวะแล้งอย่างรุนแรง ผลข้อที่สาม ไฟป่าที่รุนแรง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดความร้อนอย่างยาวนาน และมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ เป็นวงจร เป็นผลทำให้พื้นดินและต้นไม้ที่ยืนต้นอยู่ไร้ความชุ่มชื้น มีความแห้งแล้งนี่เองเป็นเชื้อเพลิง ทำให้เกิดไฟป่าซึ่งลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างก็มีให้เห็นคือที่ภูมิภาคตะวันตกของประเทศแคนาดาในหน้าร้อนนี้ ก็มีไฟป่าลุกลามรวดเร็ว และก็รุนแรงจนสร้างระบบสภาพอากาศเฉพาะขึ้นมา พร้อมกับการก่อตัวของเมฆไพโรคิวมูโรนัมบัส ซึ่งเป็นเมฆยักษ์ ซึ่งเมฆเหล่านี้ทำให้เกิดฟ้าผ่า และฟ้าผ่าก็ไปทำให้ไฟลุกไหม้เพิ่มขึ้นมาอีก ในเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นในไซบีเรียเช่นกัน โดยในไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมามีการเกิดไฟป่าขนาดใหญ่บ่อยครั้งขึ้นมาก Climate Central ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ซึ่งเป็นการรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์ และก็ผู้สื่อข่าวได้บอกว่าไฟป่านั้นที่มีขนาด สี่สิบ ตารางกิโลเมตรที่เผาผลาญฝั่งตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา นั้นเกิดขึ้นบ่อยกว่าในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ด เท่าด้วยกัน เหตุผลข้อสุดท้ายฝนตกหนักกว่าเดิม ในปีนี้ก็เกิดน้ำท่วมหนักเป็นประวัติการณ์ ก็เกิดที่มีน้ำท่วมที่เยอรมนีที่จีนที่เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ทางปีเตอร์เกรดซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำจากสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐ ได้บอกว่าเมื่อมีพื้นที่ที่แห้งแล้งมากขึ้นอย่างในไซบีเรียหรือภาคตะวันตกของสหรัฐฝนมันก็จะไปตกที่อื่นแทนที่อื่นแทนตกในที่พื้นที่ที่เล็กกว่ามันก็เกิดเป็นน้ำท่วมที่รุนแรงกว่าก็อย่างในเยอรมนีและก็เบลเยียมนั่นเองที่เป็นตัวอย่างในสภาพอากาศทั่วโลกจะเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลาอยู่แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะยิ่งทำให้ความเปลี่ยนแปลงนั้นๆสุดขั้วมากขึ้นนั่นเองจบข่าวนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ